สวัสดีครับอยู่กับผม TPR Channel นะครับ วันนี้เรามาเล่นนี่ map อะไรก็ไม่รู้อะผมไม่เคยเล่นอะ มันคือ map อะไรทุกคน ผมไปเจอมาผมก็เลยลองเข้ามาเล่นดูมันดูน่าหนุกดีอะ นู่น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 ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรปุ้ง มันชื่อว่า zomnie อะไรเนี่ย ทุกคนลองไปหาดู ผมไปเจอมาผมก็เลยลอง บึ้มบั้มซอมเบ้บึ้มบั้มซอมเบ้ บึ้ม ว้าว เกมอะไรเนี่ยหนุกเหมือนกันนะ นี่ดีกว่าปืนพกวิ่ง วิ่งแล้ว เพื่อนโดนลุมมาช่วยเพื่อนก่อน ยิงปุ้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 ง ปุ้งปุ้งปุ้ง เฮ้ยเกมนี้ ปิดปังปัง มาก่อนเพื่อนมาปิดกันมาปิดมาปิดมาปิดโอเคเฮ้ย อุ๊ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเอา มีดไล่ฟัน นี่เราต้องเอามีดมีดไล่ฟัน พวกเรามาแก๊งเถื่อน ถือระเบิดไว้ดีกว่า อยู่ไหนกันนะ โอ้โหพอเข้ามาในเกมปุ๊บทำไมไม่มีใครออกมาเลย ไหนอยู่ไหนกัน อยู่ไหนกัน โอ้ย ไอ้นี่มันยิงหมดเลยอะป้อมปืนอะ โอ้ปาระเบิดไปก็ไม่โดน นู่น เอ้านั่นมาปืนนี่หว่าไปดีกว่า วิ่ อ๋อไปจียัดหน้า ไปเลย ไปเลยเฮ้ย ปั๊ม มันมีกระสุนให้ดูตรงนี้ทุกคนตรงที่ผมกดกระโดดนะทุกคนเห็นไหมไอ้ เออ ทำเพื่อนผมทำไม อย่าทำเพื่อนผม ผมจะ โอ๊ยมันยังโมชินมู ลากหัวคมคม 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 เฮดช็อต เอ้ย ไปเร็ว ไปเร็ว ลากหัวคมคม ลาก ลากหัวคมคม <laughs> อาจจะยิงไม่โดนหัวแต่ผมพูดไปงั้นแหละ นี่มาเร็ว อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกันอยู่ไหนอยู่ไหนกันอยู่ไหนใหญ่กัน เอ้าหายไปหมดแล้วเลย มูดูป้าไม่ใช่ เฮ้ยเก็บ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  เก็บ โอเค มันอยู่ไหนกันนะทุกคนทุกคนเห็นไหม สายศูนย์ เจ๊ตุ๊บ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 เลย อยู่ไหนกัน พวกเองไปไหน กลัวพวกข้ายิงเหรอ อุ้ย ราวสิบสามทุกคน อ๋อมาเปลี่ยนราวนี่นะผมก็นึกว่ามันคืออะไร มาเร็ว ฉันจะลากหัว อุ้ย มันยังโมชิโนมู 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 มันยังโมชิโนมันยังโมชิโนมู มันยังโมชิโนมู มันยังโมชิโนมูปุ้ง ปุ้ง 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 ข้อเสียก็คือมันไม่ยอมล็อก ล็อกเป้าให้ผม เอ้ยเออ ลากหัวคมๆลากหัวคมๆลากหัวคมๆอาจจะเวียนหัวนะทุกคน เวียนหัว เวียนหัว โอ้มันเยอะเกินไปแล้วนะ บัม ลากหัวคมๆลากหัวคมๆ เอ้ย ปู ปัง โอ้โหเจอผมเนี่ยตะอุ๊ เห็นไหมผมบอกแล้วผมเนี่ย กาก <laughs> ตอนแรกทุกคนนึกว่าโคตรเก่งใช่ไหมไม่ใช่ กากผมเนี่ยกาก กากจริงๆนะ เฮ้ย ลืมไปตรงนี้ออกไปไม่ได้ด้วย ไหนวะ เฮ้ยลากคมคม ลากคมคม นี่แหละป้อมปืนพัง จะได้ยิงแบบรัวๆไปไปไปซูมหน้าจอออกไม่ได้ด้วยข้อเสียแล้วก็ลากหัวคมลากหัวคมคม อย่ามาถล่มผมนะผมก็เป็นคนที่เคยเล่น เอฟ เอฟ เหมือนกันแต่ รู้สึกว่าผมเล่นจนมันเล่นเยอะกันไปแล้วอะ เล่นเยอะผมก็เลยลองเปลี่ยนอารมณ์มาเล่น Roblox แล้วก็ติดมาเลยแล้วก็ติดมา วิ่งไปแล้ว อุ้ยเออ อะไรครับเนี่ยอุ้ยอุ้ยโมชิมู มันยังว่าชินมู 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 ปิ้ว อือมาดูฟะ มาดูฟะ อยู่ไหนกันฟะ ปุ้ง ปัง อือ ไม่ลืมไปวิ่งไม่ได้ ฉันรู้นะว่าเอ็งอยู่ตรงนี้เอ้ยมันยังว่าชินมู ไปเร็ว เอามีดไปฟันมัน เอ้าจบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ โอ้ อะพอเราเล่นตาเดียวแล้วกันใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายเจอกัน